ศิษย์โง่ไปเรียนเซ็น เล่มสอง แปลและเรียบเรียงโดยธีรทาส ศิลาจารึกสโลก ปริศนาธรรมของพระพุทธเจ้าถึงเจ็ดพระองค์
ศิษย์โง่ไปเรียนเซ็น เผยแพร่เป็นวิทยาทานโดยครอบครัวกิจพานิช ดำเนินการผลิตโดยห้องสมุดคนตาบอดแห่งชาติ อ่านโดยเนตรอัมพรกฤษณปานี เรียบเรียงและแก้ไขให้เสร็จสมบูรณ์โดยกันพลสงครามข้าพเจ้ายินดีมอบหนังสือชุดศิษย์โง่ไปเรียนเซ็นทั้งสี่เล่มนี้ให้แก่ครอบครัวกิจพานิช นำเอาไปอ่านอัดเทปเผยแพร่เป็นวิทยาธรรมทานสืบไป สาธุ จากทอธีรทาสนายกพุทธสมาคมเป้าเก่งเต็งบ่อนไก่ กรุงเทพมหานคร หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเมล็ดพืชพันธุ์แห่งโพธิจิต ดวงอาทิตย์คล้อยขับเคลื่อนมาสู่ท้องฟ้า พร้อมกับก้อนเมฆสีครามที่ล่องลอยไปมา กาลเวลาได้หมุนเวียนผ่านไป จากตะวันที่อยู่บนท้องฟ้า กลับเปลี่ยนเป็นจันทราที่ลอยเด่นท่ามกลางหมู่ดวงดาวซึ่งถูกโอบล้อมด้วยรัตติกาลอันมืดมิด คืนวันได้ผ่านพ้นไป สายลมอ่อนละมุนพัดผ่านพงหญ้า และกิ่งของต้นไม้เอ็นเอียงไปตามสายลม ร่มเงาของต้นไม้เป็นที่พักพิง ความสุขกำลังผ่านพ้นไป แผ่นดินสะเทือนด้วยเสียงฟ้าคำรามก้อง ก้อนเมฆสีคล้ำปลดปล่อยหยดน้ำมหาศาลลงสู่พื้นดิน ไอน้ำที่กระทบกับแสง ปรากฏเกิดสายรุ้งสีสดใสแทนฟ้าที่มืดมน ความทุกข์กำลังผ่านพ้นไป โอ มนุษย์ที่เกิดมาทุกคนล้วนเป็นศิษย์โง่ที่ยังไม่เข้าใจถึงธรรมชาติ ใฝ่หาที่ต้องการจะไปเรียนรู้ความจริงของชีวิตซึ่งเต็มไปด้วยปัญหามากมาย ความจริงของชีวิตและธรรมชาติ ซึ่งก็รู้กันอย่างดีว่า เมื่อทุกอย่างมีเกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นก็จะต้องดับไป แม้ว่าจะเหนี่ยวรั้งไว้สักเพียงใด แต่ก็มิอาจห้ามกาลเวลาให้หยุดเดินได้ มิอาจห้ามความจริงที่ต้องเกิดขึ้นได้ เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สุญญตา เพราะธรรมชาติก็คือธรรมชาติ และเวลาก็คือเวลาที่ยังคงดำเนินต่อไป รัตติกาลไร้เงาจันทร์ อีกหนึ่งมุมมองจากเยาวชน